น้อยคนนะักที่จะกระทําได้แบบหลวงพ่อบางคนมีกําลังมากกว่าแต่ก็ยังไม่สามารถทําได้แบบหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นภาพที่น่าจดจําและก็เป็นสิ่งที่เราผู้ได้รับอุปการะคุณจากหลวงพ่อเนี่ยสำนึกในพระคุณของท่านอยู่เสมอในสิ่งที่ท่านได้มอบให้ เราประทับใจในน้ําจิตน้ําใจของหลวงพอ่อธรรมชโยที่มีความรู้สึกว่าท่านเสียสละโดยเฉพาะกับพระภิกษุสาม,มเณรตลอดไปจนถึงบุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างยิ่งก็มีความรู้สึกประทับใจอีกอย่างก็คือได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพอ่อธรรมชโยในการช่วยเหลือในเรื่องของกระถิน สามัคคีสามหมื่นวัดทั่วประเทศก็วัดป่าสวยก็ได้รับเป็นวัดคัดเลือกหนึ่งในสามหมื่นวัดก็รู้สึกสร้างความประทับใจให้กับพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาในวัดเป็นอย่างมากเพราะปีนี้ทางวัดป่าสวยไม่มีเจ้าภาพก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดโครงการกระถินสามัคคีสามหมื่นวัดทั่วประเทศ ก็มีวัดป่าสวยหนึ่งในนั้นก็ดีใจเป็นประโยชน์ต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในความคิดของอัตมาภาพเองถือว่ามีประโยชน์มากเพราะถ้าเราจะพูดไปตามบริบทของความเป็นจรงิงการที่พุทธศาสนิกชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่เราทุกคนรู้ว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงซึ่งการสัญจรไม่ว่าจะเป็นการสัญจรไปทำงานก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรเข้ามาวัดเพื่อเป็นการทำบุญก็ดีเมื่อชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าความไม่ปลอดภัยการที่ญาติโยมจะมีความสะดวกในการเดินทางที่จะมาทำบุญในวัดเนี่ยถือว่ามันลดน้อยลงดังนั้นการที่มีโครงการกระถินของวัดพระธรรมกายจำนวนสามหมื่นวัดทั่วไทยได้เข้ามาจุนเจือได้เข้ามาอนุเคราะห์ส่งเคราะห์ในจุดนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนั่นหมายความว่าเป็นแกนนําในการนําสาธุชนเข้ามาร่วมทําบุญด้วยการทอดกรถินหรือประเพณีทอดกรถินเราถือว่าเป็นประเพณีที่สามารถดึงคณะสาธุชนเนี่ยเข้าวัดได้เยอะที่สุดสิ่งที่ประทับใจในพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเริ่มตั้งแต่อัตมาภาพเนี่ยเข้ามาดํารงตําแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อมาเป็นเจ้าอาวาสแล้วสิ่งที่ได้รับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หรือจากทางวัดพระธรรมกายก็คือการได้มาเข้าร่วมในพิธีถวายมหาสังฆทาน323วัดก่อนเป็นอันดับแรกแล้วเรามาได้เห็นภาพว่านอกจากหลวงพ่อจะช่วยเหลือวัดวาอารามหรือพระภิกษุสามเณรใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ยังช่วยเหลือบุคลากรทางการศึกษาก็ได้แก่คุณครูแล้วก็บุคลากรของชาติไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจ สิ่งนี้ถือว่าเป็นความประทับใจเราเรียกได้ว่าน้อยคนนะักที่จะกระทําได้แบบหลวงพ่อบางคนมีกําลังมากกว่าแต่ก็ยังไม่สามารถทําได้แบบหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นภาพที่น่าจดจําเราผู้ได้รับอุปการะคุณจากหลวงพ่อเนี่ยสำนึกในพระคุณของท่านอยู่เสมอในสิ่งที่ท่านได้มอบให้ สิ่งที่ทําให้หลวงพ่อธรรมชยโยเนี่ยได้กระทําในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยทำได้ยากความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของหลวงพ่อด้วยผนวกกับแรงศรัทธาของคณะลูกศิษย์ที่สนับสนุนกันระหว่างหลวงพ่อกับคณะลูกศิษย์เนี่ยได้ร่วมมือกันผนึกกำลังกันแล้วก็มาช่วยเหลือในส่วนของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้โครงการใหญ่ๆแบบนี้ใน3จังหวัดเนี่ย ถ้าตามบริบทณนะปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเพราะเมื่อไหร่เวลามีการรวมกลุ่มของคนหมูมากคนนอกพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยที่กล้าจะเดินทางเข้ามาสักเท่าไหร่อเพราะเขาไม่มั่นใจในความปลอดภัยแต่สําหรับวัดพระธรรมกายที่สามารถทําได้นั่นหมายความว่าเป็นการที่ไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นที่สุดกก้าวกับผมก็ขอวอวยพร ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชยโยนะครับให้มีพละกําลังพละอนามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ให้อยู่เป็นมิ่งขวัญแก่สิทธาานุสิ์เป็นมิ่งขวัญแก่พระที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดไปจนถึงคณะครูอาจารย์ทหารตำรวจและก็ขอให้หลวงพ่อมีดำริทำโครงการดีๆเช่นนี้แบบนี้ตลอดไป